ยูฮู มาแล้วค่ะมาแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ชาว Snake Rivals พบกันอีกแล้วกับเกมงูเกมสนุกสนานเกมที่ท้าทายเกมที่หวาดเสียวแล้วก็ตื่นเต้นโต๊ะกระจายหมดเลยตอนตายนะคะ ชนกันแล้วก็ ใครที่ชอบเล่นเกมงูนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้เกมนี้นะคะ แนะนำว่าสีสันสดใสน่าเล่นเลยล่ะ โอ้โห จะมาเฉียวเราฟุกฟุก เราน่ะฟุก โอ้โห ฟุกไม่ตาย สายเปรี้ยวมีจริงค่ะ สายเปรี้ยว มายิงประจันหน้าเลยค่ะพี่จุ๋มตายแล้วค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายไปก่อนค่ะ เอาแบบสั้นๆนะคะทำมาทักทายเฉยๆนะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการ subscribe ทุกท่านเลยนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับแฟนคลับ ชาว Snake Rivals บ๊ายบายไปก่อนแล้วจ้า